สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ร้าน Mc Mocyc นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาถ่ายรีวิว อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นรถ วิ่งเพียงแค่ เก้าพัน โลนะครับ รถชื่อเดียวมือเดียวเจ้าของมือคนเดียวเลยในเล่มนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับจะได้โช้คหน้านะครับเป็นสีทองนะครับผม อ่าสภาพเรียกได้ว่าคันนี้นะครับใหม่มากๆนะครับผมใครหารถเดิมๆอยู่รุ่นนี้นะครับผมอยากจะให้มาดูคลิปนี้นะครับจะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะครับ นี่ชิลสวยนะครับผม แล้วก็ลองสังเกตนะครับที่ไฟหน้านะครับใสเลยนะครับทั้งสองข้างไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะ นี่โช้คหน้าสีทองนะครับตัวใหม่จะเป็นโช้คหน้าสีทองแล้วนะครับผมอ่ะผมให้ดูรังผึ้งของหม้อน้ำนะครับนี่จะเห็นได้ว่ารังผึ้งนะครับไม่มีการเบี้ยวไปมานะครับรถคันนี้เจ้าของดูแลดีนะครับผม นี่บังโคลนหน้ายังใสๆอยู่เลยไม่มีรอยถลอกรอยล้มนะครับ อ่ะ ดูที่ชุดสีด้านข้างกันบ้างนะครับชุดสีเงาๆเลยนะคันนี้สีเข้มสวยเลยนะครับ อ่านี่นะครับชุดสีด้านข้างฝั่งนี้นะครับไม่มีรอยล้มถลอกนะครับผม นี่ลองสังเกตตรงมุมเลยนะครับผมจะถ่ายให้เห็นกันตรงเรื่องของมุมเลยเลยนะครับ นี่ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับเป็นด้านข้างเป็นแบบฝังนะครับผม นี่ลองสังเกต ที่หัวน็อตนะครับนี่ หัวน็อตยังใสๆอยู่เลยนะครับข้างเครื่องนะครับสีสวยเลยนะครับผม อ่า นี่นะครับชุดสีพลาสติกดำอะไรพวกนี้ยังดำสนิทอยู่เลยนะครับผม อ่า คอท่อนะครับนี่ท่อเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็เดิมทั้งเส้นนะคอท่อเดิมทั้งเส้นเลยนะครับนี่บางท่ออะไรก็ยังสวยอยู่นะครับผม อ่านี่นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ชอบให้ดูนี่นะครับไม่มีรอยล้มนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ให้ดูด้านข้างของถังน้ำมันกันก่อน นี่สีถังน้ำมันสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยล้มนะตรงมุม โลโก้อะไรอยู่ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ดูขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ชุดสีเห็นได้ว่าเงาเลยนะครับผมแล้วก็เอ่อสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ดูที่ด้านข้างฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่นะสีสวยเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ลองมาดูที่มุมฝั่งนี้บ้าง คันนี้ชุดสีใหม่มากจริงๆครับผม อ่าข้างเครื่องนะครับนี่ไม่มีรอยถลอกนะครับน็อตเดิมๆนะครับ อ่านี่นะครับประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเลขไมล์ตัวรถกัน กุญแจมีให้สองดอกนะครับ แล้วก็ เจ้าของติดฟิล์มกันรอยเอามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ตรงนี้มันเป็นแผ่นฟิล์มนะครับสีฟ้านะครับผม อ่าใครไม่ชอบนะครับก็สามารถแกะออกมาได้นะครับสวยๆอยู่เลยนะครับ เอ่อ เลขไมล์รถนะครับวิ่งไปที่ เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลนะครับคันนี้วิ่งน้อยนะวิ่งแค่ เก้าพัน กว่าโลเองนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูที่มือผมนะอ่ะเดี๋ยวขอกล้องจับท่อก่อน นี่นะครับยังสามารถเอามือจับท่อได้นะนี่นะ นี่นะครับเครื่องเย็นๆนะไม่มีการวอร์มเครื่องนะครับนี่ สามารถเอามือจับได้นะครับผม อ่ะ ก็เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ อืมเสียงเครื่องนิ่มนะครับผมแล้วก็สามารถสตาร์ทติดได้ง่ายในทีเดียวเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันแบบใกล้ๆ อันนี้คือเสียงเครื่องตอนสตาร์ทใหม่ๆเลยนะครับเครื่องเย็นๆนะนี่ เดินเบาเรียกได้ว่านิ่งเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องให้ฟังนะ ไม่มีควันออกจากท่อนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดกันบ้าง นี่นะครับ รอบเครื่องนะครับผมยังนิ่งอยู่เลยนะครับผม อันนี้คือสตาร์ทใหม่ๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวลองดูที่มือผมนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าบิดติดมือมากๆ เนี่ย บิดเป็นมาเป็นมานะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวมาดูเรื่องของระบบไฟรถกัน นี่นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ อันนี้คือไฟต่ำอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดู นี่ไฟสูงมันจะติดตรงด้านข้างนะครับเนี่ยตรงประมาณตรงนี้นะครับ นี่นะครับติดทั้งสองข้างนะ คันนี้มีปุ่มพาร์ทไฟให้ด้วยนะครับเวลาตบไฟสูงแบบรวดเร็วนะครับสามารถกดได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูไฟเลี้ยวทีละข้าง เนี่ย ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ นี่ไฟเลี้ยวอีกข้างหนึ่ง อ่าไฟเลี้ยวฝั่งนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี นะ แอล อี ดี นะครับผมมันจะดูสวยงามมากกว่าไฟเลี้ยวเดิมนะครับไฟเลี้ยวเดิมมันจะเป็นแบบยื่นๆก้านยาวออกมานะครับอ่าเดี๋ยวดับเครื่องแล้วคุยเรื่องราคากัน ก็คันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวเลยชื่อมือเดียวนะครับแล้วก็จดปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งไปเพียงแค่ เก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับสภาพเรียกได้ว่าเป็นรถเดิมๆนะครับสีสวยนะครับผมคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับรถที่ร้านเราจะรับซื้อแต่รถสวยๆเท่านั้นนะครับผม ก็ราคาคันนี้นะครับขายถูกๆกันไปนะครับเพียงแค่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม ราคานี้รวมส่งให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดหากใครนะครับ อยากจะมาดูคันจริงนะ มาได้เลยที่เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด มาไม่ถูกนะครับ โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับ แล้วก็ก่อนลาจากกันนะครับผมอยากจะฝากลูกค้านะครับ กดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้เอาไว้เลยนะ เวลามีรถอะไรสวยๆเข้ามาใหม่ๆนะครับ ผมจะมาถ่ายคลิปแล้วก็อัพลง YouTube นะครับผม นี่ลูกค้าก็จะได้เห็นรถสวยๆก่อนใครนะครับผมในราคาถูกๆกันไปนะครับผม โอเคไงวันนี้ก็ลาจากกันไปกับ อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามรับชมมาจนถึงจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับ